ยกตำแหน่งนางเอกนอกจอให้ไปเลยค่ะสำหรับนางเอกตาคม ปุ๊กลุก ฝนทิพย์วัชรตระกูล ที่เจ้าตัวขอ create ไอเดียเจ๋งนำเงินรายได้จากการทำงานในวงการจัดหาซื้อของใช้ที่จำเป็นอาทิหน้ากากอนามัยข้าวสารปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำดื่มและยาสามัญประจำบ้านเพื่อมอบให้กับประชาชนที่เดือดร้อนจากวิกฤตการณ์โรคโควิด สิบเก้า ระบาดหนักในประเทศไทยจนผู้ใช้แรงงานรวมถึงมนุษย์เงินเดือนหลายคนที่ได้รับผลกระทบชนิดไม่ทันตั้งตัวทั้งโดนไล่ออกจากงานและโดนปรับลดเงินเดือนค่ะ กับโครงการในครั้งนี้มันเริ่มมาจากที่ตัวปุ๊กเองได้เห็นข่าวในโทรทัศน์เห็นพี่น้องประชาชนหลายคนโดนลดเงินเดือนโดนไล่ออกจากงานเจ้าของธุรกิจหลายที่ก็ต้องปิดกิจการเพราะวิกฤตการณ์โรคโควิด สิบเก้า ระบาดหนัก ปุ๊กเองทำงานในวงการบันเทิงนี้มาปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่ สิบเอ็ด แล้วเราอยู่วงการมาได้นานขนาดนี้ก็เพราะมีประชาชนทุกท่านรักและให้การสนับสนุนมาโดยตลอดดังนั้นสิ่งไหนที่ตัวปุ๊กเองพอช่วยอะไรพี่ๆน้องๆทุกคนได้ปุ๊กก็อยากจะทำครั้งนี้ปุ๊กจึงนำเงินจากการทำงานมาจัดหาซื้อหน้ากากอนามัยข้าวสารปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำดื่มและยาสามัญประจำบ้านที่จำเป็นเพื่อแพ็คใส่ถุงและนำไปจัดใส่ลังเพื่อส่งให้กับพี่ๆน้องๆประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนทุกคนอย่างที่เราโพสต์รูปในใน ไอ จี เมื่อวันนี้ก็มีพี่ๆน้องๆบางคนส่งขอความช่วยเหลือเข้ามาเราเองก็เตรียมจัดส่งไปให้เช่นกันค่ะคือพอได้ทำแบบนี้แล้วเราเองมีความสุขนะคะอย่างตอนแพ็คของทุกคนในครอบครัวก็มาช่วยกันทำคนละไม้คนละมือได้เห็นรอยยิ้มได้ช่วยกันหยิบช่วยกันจับทุกคนก็มีความสุขมากสุขมากค่ะ